สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่น intro เพลงนางฟ้ากับควายนะครับของวง TAXI นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้อง drop สายนะครับเป็น E flat นะครับเพื่อให้เสียงตรงกับต้นฉบับนะครับเดี๋ยวมาตั้งพร้อมกันนะ สายหนึ่งปกติ E ตั้งเป็น E flat หรือ D sharp นะครับ สายสองปกติ B ตั้งเป็น B flat หรือ A sharp นะครับ สายสามปกติ G ตั้งเป็น G flat หรือ F sharp นะครับ สายสี่ปกติ D ตั้งเป็น D flat หรือ C sharp นะครับ สายห้าปกติ A ตั้งเป็น A flat หรือ G sharp นะครับ สายหกปกติ E ตั้งเป็น E flat หรือ D sharp นะครับ หลังจากตั้งสาย drop เป็น E flat นะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ C นะครับผม คอร์ด intro จะมีคอร์ด C นะครับ คอร์ด ซี เซเว่น คอร์ด F อาจะเล่นทั้งหมดสองรอบนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนเป็นตัว Melody Picking นะครับส่วนตีคอร์ดก็ตีธรรมดาเลยนะครับผม เรามาดูตัวเสียงต่ำก่อนนะครับเล่นอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองวรรคนะครับ เอาวรรคแรกก่อนนะเหลือแค่นี้นะครับ โอเคเรามาดูวิธีจับนะครับ นิ้วชี้อยู่ที่สายสองช่องที่หนึ่งนะครับ นิ้วนางอยู่ที่สายสามช่องที่สาม นะครับฟอร์มนี้นะ อ่าหลังจากนั้นเพื่อนๆดีดสายสอง สายสาม สายสอง มันจะเป็นทั้งหมดสามตัวนะครับจะได้เสียงนี้นะ สอง สาม สอง อ่าเข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่งสอง สาม สอง อ่าจากนั้นเพื่อนๆเว้นจังหวะนิดนึงแล้วก็ดีดเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น สอง สาม สอง สอง สาม สอง อีกครั้งนะครับ สอง สาม สอง สอง สาม สอง เข้าใจนะครับ อ่านิ้วพยายามให้นิ้วกดไว้นะครับให้ให้ให้เสียงมันต่อเนื่องนะ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าวรรคแรกผ่านนะ อ่าต่อไปวรรคที่สองนะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ อ่าตำแหน่งการจับยังเหมือนเดิมนะครับ นะ จากนั้นเพื่อนๆดีดเหมือนเดิมก่อนนะครับก็คือสอง สาม สอง เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะอีกครั้งหนึ่งสอง สาม สอง จากนั้นเราจะใช้นิ้วกลางร่วมเล่นด้วยนะครับกดลงไปที่สายสามช่องที่สองยกนิ้วนางออกครับ อ่าพอได้ฟอร์มนี้นะครับเพื่อนๆดีดสายสามแล้วก็สายสอง อีกครั้งหนึ่ง รวมกับเมื่อกี้ตอนแรกก็จะเป็น อ่าเห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะจากนั้นครับเพื่อนๆกดนิ้วนาง กลับไปที่เดิมก็คือสายสามช่องที่สามนะครับ อ่าเพื่อนๆจะยกนิ้วกลางออกก็ได้หรือไม่ไม่ต้องยกก็ได้นะ อ่าพอกดไปที่สายสามช่องที่สามนะครับเพื่อนๆดีดสายสาม แล้วก็สายสอง โดยให้สองตัวนี้นะครับดีดติดกันนะจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าสองตัวสุดท้ายให้อ่าเพื่อนๆเล่นติดกันเลยนะครับไม่ต้องเว้นจังหวะเหมือนตัวอื่นนะครับ แบบนี้นะทีนี้ผมเล่นให้ดูช้าๆนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่วรรคแรกนะ อ่าจังหวะตรงนี้จะเร็วกว่าเพื่อนนะครับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆพยายามให้เสียงมันค้างยาวอย่างนี้นะครับมันจะได้มีสีสันนะ พอเพื่อนๆคล่องแล้วเพื่อนๆก็ค่อยเร่งความเร็วนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่า ทีนี้ลองเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะครับรวมกันสองวรรคก็จะได้อย่างนี้นะ อ่าชุดแรกก่อนนะครับที่เราฝึกนะผมเว้นจังหวะให้เห็นภาพนะ ต่อไปวรรคที่สอง ทีนี้เล่นแบบไม่หยุดนะครับ อ่าแค่นี้เองครับนี่คือเสียงต่ำนะครับ ได้นะครับต่อไปไปเสียงสูงต่อนะ อ่ามาดูท่อนเสียงสูงนะครับเพื่อนๆจำง่ายๆมันก็คือโน้ตตัวเดียวกันแต่ว่าเสียงสูงขึ้นนะครับ เหมือนเดิมครับผมจะแบ่งเป็นสองวรรคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเต็มๆก่อนว่าเป็นอย่างนี้นะ มันก็คือเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับแค่เปลี่ยนเป็นเสียงสูงนะทีนี้จะแบ่งเป็นสองวรรคเหมือนเดิมอ่าวรรคแรกก่อนนะครับ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ มาดูวิธีจับนะ อ่ามาดูที่นิ้วชี้นะครับอยู่ที่สายหนึ่งช่องที่แปดนะครับ นิ้วนางอยู่ที่สายสองช่องที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆลองดีดจากสายสองลงมาดูนะ อ่าให้ได้เสียงประมาณนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆดีดสาย หนึ่ง สอง หนึ่ง เว้นจังหวะนิดนึงแล้วก็หนึ่ง สอง หนึ่ง อ่าเหมือนเดิมเลยครับดีดคล้ายๆตอนนี้เลย อ่าแค่นี้เองวรรคแรกนะครับ อ่าจริงๆเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสังเกตว่าเสียงมันจะไม่มีความกังวานนะครับมันจะตุ้นๆนะครับสั้นๆเนาะแต่ถ้าจับฟอร์มนี้เสียงมันจะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีการ เล่นต่อกันแล้วก็กังวานฟังจะเพราะกว่านะครับผมโอเคตรงนี้ผ่านนะครับไปวรรคที่สองนะ อ่าต่อไปวรรคที่สองนะครับ อ่าจับเหมือนเดิมนะครับสายหนึ่ง สายสอง สายหนึ่ง อ่าดีดเหมือนเดิมก่อนนะครับ เข้าใจนะครับเล่นเหมือนตอนเสียงต่ำเลย จากนั้นนิ้วกลางครับ สายสองช่องที่สิบ ยกนิ้วนางออก แล้วก็ดีดสายสองสายหนึ่ง อ่าอย่างนี้นะ อ่ารวมกับสามตัวแรกก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปนิ้วนางกดลงไปที่สายสองช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็ดีดสายสองสายหนึ่ง แบบติดกันนะครับ อ่าดีดลงไปเลยรวบลงไปเลยก็ได้นะ หรือแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ อ่าเข้าใจนะครับก็คือเหมือนเสียงต่ำทุกอย่างเลยนะครับทีนี้ลองเล่นรวมกันดูนะ อ่านี่ชุดที่สองนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับผมโอเคทีนี้ไปรวมกับวรรคแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวหยุดให้เห็นจังหวะด้วยนะครับเอาวรรคแรกก่อนนะครับ ต่อไปวรรคที่สอง อย่าลืมนะครับสองตัวสุดท้ายดีดติดกันนะ ทีนี้เล่นแบบไม่หยุดนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝึกช้าๆก่อนนะพอคล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วให้ได้ตามต้นฉบับนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าโอเคนี่แค่นี้เองครับสำหรับ intro เพลงนางฟ้ากับควายนะครับเดี๋ยวผมเล่นตั้งแต่เสียงต่ำมาเสียงสูงให้ดูหนึ่งรอบนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเพลงนี้สบายๆนะครับหวังว่าคงไม่ยากเกินไปสำหรับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่นะครับส่วนใครที่เก่งอยู่แล้วก็สบายๆนะครับดูรอบเดียวก็คงเล่นได้นะครับผมโอเคยังไงก็ฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ